ย้อนต่อสูที่รบาดตัวอีแต่จีวเตอร์แล้วยจีจีชายแล้วเฮยเชียหวจีชายนั้นเองไปหัวจิงคัเตอรนะเสียดเตียรู้จักนอน่ะนี่ดัดสูสอไม่นานจใชายตลอดไปน้อย

Quat chùa hương mẹ chồng Mẹ yêu hôm nay tuyệt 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 À tuyệt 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 nó tuyệt nó tuyệt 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 dính tuyệt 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 chơi tuyệt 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 아 됐대. <laughs> 음. 아. <laughs> 다 됐다. จนยเจบนาอสิงก่อเตกูฮะสิงก่อเติมทมามีอ่ะรู้มามีลอยลอนนกขุดต่อพอจิกข้าหใจนาเจ็บปลาหนูกาจิตาลินนกกาจินโห

嗯。啊！还是得带礼物，真那走了老的，了，咱不带，咱不都把刀给砍 Крепово. М. М. Куда, куда ло? Ай. กเจ็บตัวสุดท้ายฮะไอ้รุ่นน้องขายรติตเตี้ย

chi <laughs> chỉ lu chỉ trồng lu nhau nọ sản nọ này sản nọ mà nhưng cái thái gì mà nó nọ đây cho nếu nọ mỏ thiếu cái mà nọ u tí nọ đâu giờ thử bồng như thế mà mi lọt tàn nó thế มาชิงจยีด,ดัวนะหรือลูกชิ้นเถอะนะ